ก็
ไม่คุ้มไหมกับการลงทุนครับ
คุ้มค่ะคุ้มมากที่เก็บตังค์มาหนึ่งปีค่ะ
อ่ะและคราวนี้ไปออกเมื่อวานเราตั้งเป้ากี่ล้านพอคราวที่แล้วได้ห้าล้าน
เออออกเมื่อวานเนี้ยมีความเครียดสูงมากค่ะเพราะว่า
พอได้เจอใคร เราเล่นเราเล่นขายคลิปก่อนขาย
ด้วย
อ่ะใครกินแล้วกัน
คลิปก่อน
ถ่ายคลิปก่อนเออเครียดด้วยเพราะว่าก่อนที่จะเข้ารายการอ่ะพนักงานอ่ะ leave group ไปเลย
อ๋อลาออกไปที่ได้ห้าพันนะนะ
ไม่ไม่อ่า คือพนักงานใหม่ที่มาทำสิบห้าวันอ่ะเขาไม่ได้ลาออกอะไรกับเราแต่ว่าพอเขาได้เงินเดือนเขาก็ leave group ออกไปเลยแล้วก็คือคือเนี่ยเราจะต้องจัดจัดแฉค่ะเราเราจะต้องไปขายที่แฉมันจะต้องแบบใช้ทีมงานเยอะมากเราก็ไม่สบายใจหน้าเราก็กังวลค่ะแต่ว่า
น่าเรากังวลด้วย
น่ากังวลน่ากังวลเรื่องทีมกับพนักงานค่ะ
น่ากังวล
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเรื่องเลย
ใช่ มันหลาย ๆเรื่องที่กังวลกังวลไปหมดเลยแล้วก็เครียดแล้วก็แต่พอรายการจบ
อ่า อ่า
แค่รายการจบปุ๊บเนี่ยก็ได้เงินค่ารายการคืนค่ะ
ก็คือยิ้มหน้าบานเลยสำหรับคุณต้นหอม
บานไปหมดทั้งบนและล่างบานอะไรบานได้บาน
แสดง แสดงว่าสิ่งที่หมอดูบอกว่าเมื่อวานมันคือวันปังมาก
ใช่โอ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคือ
นั่นเรื่องจริง
timing เขาดีมากเพราะว่า พอพอออกแฉสองรอบติดใช่ไหมคะกระแสมันก็ดีมากแล้วก็เช้านี้ยังมาเจอพี่ๆสื่ออีกนะคะก็ตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกขอบคุณ
อ๋อแต่
อ่าไม่งั้นถาม
มาก
ดีใจใช่ไหม
ถามเลยเออถามมันก็แขก
ดีใจอันนี้ไม่ได้ตัดออกตัดออกจาก
ไม่
เออ
ตัดแช่
ตัดอ๋อตัด
ไม่แต่
หมอดูมีความสั่งมาก
ไม่ใช่ไม่ได้ตัดออกแต่ว่าไม่ได้อัดไม่ได้อัดอันนี้ใช่ใช่
ไม่ได้อัด ตีแม่ตีปากแม่
เออ
ไม่เอา อ่ะเราเริ่มเลยแขกรับเชิญที่ไปกับเรา
อ่ะถาม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ทำไมเราถึงเลือกพลน
เออหมอดูบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าปีนี้จะดี
อุ้ย
ซึ่งซึ่งปีที่แล้วอ่ะ
เราก็ร่วมมาบ่อยเยอะนะปีที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยใช่เนาะไปนู่นไปนู่นด้วยกัน
ปีที่แล้วก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมคะนั่งเครื่องบินข้างแฟนเก่าอันนั้นก็สิบล้านวิว
อ่า อ่า
แล้วหมอดูก็บอกว่าได้กับแฟนเก่าหมายความว่าได้ร่วม
ไม่มัน
ได้ได้ร่วมงานได้ร่วมงาน
ได้
ได้เอา benefit อ่ะได้ได้ผลกำไรที่ดีอ่ะถ้ากับร่วมงานกับแฟนเก่าได้ดี
เออ
ออกมาส่งเสริมเรา
เลย ส่งเสริมเสริมดวง
แล้วเราไปติดต่อเขายังไงอ่ะเพราะว่าเราบล็อกเขาไม่ใช่หรอ
อ่ะขั้นตอนการติด
อ่าต่างคนต่างบล็อกค่ะเออ
เออ
เราติดต่อคุณแจ็คพระรันยูไปยังไงบ้างอ่ะ
ให้เลขาติดต่อไปกับทางผู้จัดการค่ะ
จริงๆเวลาเราติดต่อแขกรับเชิญไปเราต้องส่งครีมให้ก็เทสไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่า
เราเราบอกว่าไม่ต้องขายครีมเรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ครีมใดๆอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเขารีวิวครีมก็คงมองไม่เห็นผิวเขาอยู่ดี
อ่าอ่า
เราก็บอกแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องเดินออก
อ่าแต่เมื่อวานหลายคนบอกว่าไม่เป็นตัวเรามือสั่นใจสั่นหน้าเรานิ่งแบบว่า
แค่นั้นก็ได้ เครียดค่ะคือคนไม่เคยเจอกันสิบปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะเราเลิกกันแบบว่าเออเหมือนเหมือนใครเอาหมาพิทบูสองตัวอยู่ในถังอะแล้วเรื่องสองสามเปิดมาแล้วเรากัด
<laughs>
ก็คือมันไม่ดีเลย
กันอะ มันไม่ดีเลยในในในสมัยอดีตเนาะแล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเราเจอกันแล้วเราจะแบบคุยกันได้เหมือนเดิมไหม อย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเข้ารายการมีคุยอะไรกันก่อนไหมก่อน
ไม่ได้เจอค่ะ
ไม่เจอเลยเปิดเปิดตัวในรายการเลย
อ้าวในรายการคือสดๆเหรอ
ไม่ได้เจอบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกที่ของนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ
เหรอ
ก็นึกว่ามีการแบบเตรียมตัวก่อน
ไม่มีไม่มีค่ะดีลงานผ่านผู้จัดการเขาตลอด
แล้วทำไมถึงเออถึงแบบอยากเลือกเขาอะไรเงี้ยทั้งที่เราแบบไม่ได้คุยกันมานานหรืออะไร
อ่ะแล้วจริงแล้วจริงๆเขา
หรือว่ามีปัญหาอะไรที่อยากจะเคลียร์กัน
เออ ก็คือหอมอ่ะรู้จักนิสัยเขาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
อ่า
เรารู้ว่าไอ้วันที่เราทะเลาะกันอะตีกันอะตีกันต่ำแล้วนิสัยเราเหมือนกันอย่างนึงคือเราโกรธง่ายหายเร็วหอมว่าเขาอ่ะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้ได้มากที่สุด
อ่ะ
เอ่อรู้สึกว่าสบายใจที่ที่จะร่วมงานกัน
อ่า ตอนตอนติดต่อไปเขาไม่ได้ถามกลับมาเลยว่าทำไมชวนเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ค่ะเพราะเราไม่ได้คุยเป็นเป็นเลขาเราติดต่อกับผู้จัดการ
เลขาครับเลขา อ๋อเลขา
แล้วเราก็เจอกันบนเวที
แล้วพอได้คุย
แต่มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เราต้องร้องไห้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากขอโทษเขาในสิ่งที่เรายังไม่เคยพูด
ค่ะ จริงๆอะหอมเป็นคนเขียนสคริปต์รันเองว่าจะว่าจะอะไรบ้างคะแต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันมันลืมไปหมดเลยค่ะว่าอะไรเรียงร้อยอะไรยังไงแล้วก็เออจริงๆแล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้วแต่ว่าเรากล่าวว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราเราก็จะไม่ร้องหรอกแต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาได้เอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็ ถามไปทางทางแท็กก่อนแล้วแล้วเราแบบพูดดีจังเลยอ่ะมันทัดใจอ่ะมันทัดใจอ่ะเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอ่ะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอ่ะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอ่ะมันก็เลย นิดนึงแต่แต่บอกตัวเองว่าอย่าร้องนะมันอายเขานะมันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ยแต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะจริงๆคือแล้วมันก็บวกกับเรื่องที่พนักงานลาออกโดยที่ไม่บอกเราด้วยมันสร้างความเสียใจกับ
ไม่ไหว
อ๋อ
เราอะค่ะ
มันก็เลยรวมกันไปใน moment นั้น
ค่ะแล้วเสียดายเงินที่เพิ่งให้พนักงาน
แล้วพี่หอม
แต่มันก็แต่มันก็มีแต่มันก็มีท่อนหนึ่งที่แท็กตอบกลับมาแล้วแท็กก็เหมือนเสียงสะอื้นไปด้วย
มันหลายอารมณ์ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะสมองคือหูดับเลยตอนนั้น
แล้วพี่หอมเนี่ยพอได้ไปออกรายการเงี้ยได้คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างแบบมันมีอะไรที่เรายังติดค้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เคลียร์กันตรงนั้นจบไหมพี่
คือหอมว่าการมาเจอกันมันสบายใจขึ้นค่ะเพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ยพอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว
เออ
เออเรียกว่าเขาเรื่องนี้เหรออ๋อมีเล่นเหรอเอองั้นไม่รับดีกว่าอะไรเงี้ยมันเลี่ยงกัน
มีเรื่องมาโดยตลอด
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยมันก็จะระแวงว่าเราต้องอัดเสร็จก่อนนะก่อนเขามาหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างใครไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ได้ดีแล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้งสามคน
แสดงว่าวันนี้เราก็เลิกฟังเพลงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แล้ว
เป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าได้
ทุกคนหรือเปล่า
ทุกคนเลยไหม
ข้ามคำถามนี้ไป
โอ้
อ้าว
ที่เขาบอกว่าร่วมร่วม
ข้ามได้ด้วยเหรอ
ร่วมแบบแฟนเก่าจะพังก็คือเราจะพังไงมันจะพังไง
ค่ะ
มาเลยนะเรียงเรียงมาเลยจะพังไง
หรือว่า หรือว่าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ทุกคนขอเว้นวรรคไว้
เอ อ
ค่ะเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกับแฮกได้นะตอนนี้
อ๋อ เอาตอนนี้
โอเคชื่อเดียวชื่อเดียว
คือ ไม่รู้ไม่รู้ดีกว่าเออคือเราอยู่ๆมันก็เออร่วมงานกันได้เอออย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แล้วคนอื่นอ่ะ
เอาไปเลย
ค่ะ
เอาอย่างนี้อย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันจะตอบประเด็นอื่นไงเอาที่คนเดียวก่อน
อะไรอย่างนี้จะเอาหอมรับแขกกลับมาเพื่อจะมารับแขกคนนี้ไหม
เออ
หอมรับแขกมันปิดซีซั่นไปแล้ว
อันนี้เป็นเทปพิเศษไงถ้ามันกระแสดีร่วมงานกับแฟนเก่าแล้วมันปัง
จริงๆร่วมงานได้ร่วมงานได้เลยเพียงแต่เราแค่ยังไม่เจออะไรที่เหมาะสม แต่ถ้ามีอะไรเหมาะสมเราก็สามารถนึกถึงเขาแล้วก็เลือกเขามาร่วมงานได้ค่ะ
วันนั้นหลังรายการแล้วหลังจาก ปิดโลกไปแล้วมีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหม
มันดึกแล้วค่ะก็เลยไม่ได้พูดคุยเอ่อแต่ว่าแบบขอบคุณภรรยาเขาก็ทักทายอะค่ะ
เออแล้วถ่ายรูปคู่วันนี้คือเป็น moment ที่เราตั้งใจไหมแล้วก็ที่เห็นพี่ออกเขียนแคปชั่นดูน่ารักหลายๆคนก็แบบเข้ามาแบบดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกันหอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึกว่าโอเคนะเอองานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรมาก
แต่แคปชั่นมันก็เป็นเหมือนเป็นการพูดถึงในอดีตที่เราปลดปล่อยคือมันเคลียร์ใจปัญหาหมดแล้วเนาะ
ค่ะ เออหอมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบมัน มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรามันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
เออ
เออหอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอะคำขอโทษอะมันพูดไม่ยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีงานติดต่อขึ้นมาอีกไหมครับหรือว่าเราต้องเป็นติดต่อเขาไปเองคนเดียว
ต่อไปถ้าเกิดมีงานคู่ติดต่อมาทำไงหอม
รับได้หมดค่ะแต่ก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์ติดต่อมาคู่กับแท็กอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็ไม่ใช่
เขามีแซวเรื่องความรักเราไหมครับ
หมายถึงตัวเขาเหรอ
พี่แดกอ่ะ
ครับ
ไม่อะค่ะเออเขาก็อยู่ในสคริปต์ค่ะ
เออ เขามีแซวเราสวยขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามีดาราท่านหนึ่งบอกว่าเรามีแฟนมีดารามาจีบเรา
อ่า
ใช่
ใครอะ
เออเขาบอกว่ามีคนมาจีบเรา
เป็นคนในวงการกับพูดงี้
เรายังเราเชื่อคำพูดของเขาเหรอเรา
เขาไปถึงแม่อ้วนรีเทิร์นเลยนะ
เขาคือเขาเป็นแม่เรานะที่เราเคารพนะ
เราต้องรู้จักแม่อ้วนรีเทิร์นอย่างดี
อ้าว ส่งแม่ไม่โกหกเหรอ ว้าว
โอ้โหยังมองไปเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีไม่มีจริงยืนยันไม่มีเกิดวาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์ที่ย้ายเห็นนะมีช่อดอกไม้มานะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ บาร์โฮส forever ค่ะ
โอ้
เออ
ย
อ่ะแล้ว
ไว้เบาตัวเลยเหรอ
แล้วกับแล้วกับพี่ป้องนี่เราเราไม่ต้องลุ้นแล้วหรือว่ายังไง
พี่ป้องมีลุ้นค่ะลุ้นได้
ลุ้นยังไงบ้างถ้าถ้าสื่อถ้าต้องเชียร์ถ้าคนจะต้องเชียร์ว่ากับพี่ป้อง
หอมว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่าเออเวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่ปิดแล้ว อ่ายังไงยังไงยังไง
มันสื่อได้มันสื่อได้ใช่ไหม
มันมันส่งสัญญาณได้ใช่ไหมคะว่าเอ้ยเขาชอบเรา
ยังไงยังไง
จับสัญญาณได้ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละลูก
อ๋อ
แสดงว่าสิ่งที่มันผ่านมาสิบกว่าปีที่แล้วมันคือมันจะกลับมา
แล้วเราก็สวยก็คือแบบเขาจะมีความเอ็นดูหอมบอกว่าบางทีมันเกินเพื่อนหรือเปล่า
อ่า
เออ
ไม่หรอกจริงเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันเจอกันแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยคุยกันนะแบบถ้าสี่สิบอ่ะเราไม่มีใครเรามาอยู่ด้วยกันไหม
อ่า อ่า
เออ
แต่ส่วนมากความรักเขาก็เริ่มจากเพื่อนหมดเลยนะครับ
เออ
เนี่ยหอมถึงบอกว่ามันยังมีช่องอะไรนิดๆอ่ะเข้าใจปะและไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้าสี่สิบเราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
แล้วเราไปเช็คเขายัง
หอมมีสิทธิ์คิดได้ใช่ไหมถ้าประโยคนี้มาจากปากเขา
เออได้
ไม่แล้วพี่หอมไปเช็คเขาหรือยัง
ถ้าเกิดพี่ แล้ว
เช็คถามแล้วเขาบอกว่าไม่เอากันอยู่แล้วหมายว่าไม่เอาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
โอ้
เปล่า
เออ
เขินหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้พี่หอมหยอดเขาปะเนี่ยเอาดีๆตอนเวลาเจอหน้าเขาเราทำอย่างนี้ปะเนี่ย
มันมันสนิทกันมากค่ะ
เออ
สนิทกันแบบอุ้ยแต่ก่อนนี่เรียกกันผัวไปไหน
เออ
เนี่ยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วอยาก
อ่า
ใช่ค่ะ
อยากสนิทถึงขั้นที่เราเรียกไหม
ไม่ค่ะมันมันรู้จักกันมากเกินไป
แล้วถ้าเชียร์มากๆมันจะมีการลื่นล้มไอ้อีกมาลื่นล้มก็แบบเออเอ๊ะ
เชียร์มากๆหรอเรายังมีสติกันอยู่อ่ะเราว่าตราบใดที่ยังมีสติกันอยู่เราคิดว่าเราลองมองหาคนอื่นกันก่อน
ถ้าวันไหนไม่มีสติล่ะคะ
เออ
อุ้ย
อ่าสกรึบสกรึบ
เออ
ไปไปดื่มกันไหม
แต่แล้วเราตอนเนี้ยเราสวยขึ้นหน้าใหม่ขออนุญาตรับมา
อ่า
เออหน้าใหม่ก็
หน้าใหม่เราไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอ
ค่ะ เอ่อ
เนี่ยคิดนานแสดงว่ามี
เออ
ไม่ก็
ดูมีพิรุธนะ
นับนับ
พอ
พี่หอม
อยู่ว่ามีกี่คน
เราไม่รู้เราไม่รู้เขาพูดเล่นพูดจริงจีบนะครับจีบได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ามีคุยกี่คนครับนับมือ
ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเวลาเขาพูดมาเราไม่ได้ไปต่อ
อ้าว เออ
อ่ะแล้วคนที่เคยบอกว่าจะเจอ
เจอแล้วแต่ว่าไม่
เจอไปแล้วไง กลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วด้วย
ไปแล้ว
ปิวแล้ว
ไม่ได้ชอบเขา
อ่ะไม่งั้นหมอดูหมอดูราคาหมื่นหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกเราว่าจะเจอเมื่อไหร่
บอกว่าไม่เจอยังไม่เจอหาเงิน
อ่ะ
เจอตอนไหนครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการขายของมาดีมากแล้วก็ให้ say goodbye วงการบันเทิงเลยนะ
เอ้า
เออเออไม่พูดว่า say say goodbye ได้เลย
แล้วพี่หอมจะเซไหมอ่ะ
ตอนนี้หอมก็ fade มาประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย
ครับ เออ พี่หอมพี่หอมขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับหน้าใหม่หลายๆคนบอกว่าจะหยุดได้หรือยังครับเพราะตอนนี้สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อตายค่ะ
อ่า
เอายังไม่อยู่ดีกว่า
ก็ยังมีมีก็ยังไม่
หอมพูดเล่นคือหอมอ่ะเออเอาอะไรจริงได้บ้างวะ
เออ จริง
หน้าใหม่ยังนิสัยเดิมเลยอ่ะ
ตัดยากเกินอ่ะ
แต่ตอนนี้สวยมาก
เออแต่นี่เขาเหมือนรู้ตัวดีแล้วนะหอม
คือตอนนี้โอเคแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรนะคะมัน เมื่อเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปคิดในอนาคตอีกทีหนึ่ง
เออ อันนี้เราไปขอที่ไปทำมาล่าสุดอ่ะบินไปอันนี้คือเอาต้นแบบเอาแม่แบบไปให้อินดาราเกาหลีเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เอาเล็บอะไรไปเลยคือเพราะตะเวนไปก่อนรอบหนึ่งตะเวนถามคลินิกต่างๆว่าหน้าอย่างนี้ต้องทำอะไรเกาหลีส่วนใหญ่บอกให้ทุบหน้า เราก็เลยแบบ ทุบหน้าทุบหน้าก็เป็นผู้หญิงหน้าโหลคนอื่นอยู่ดีเพราะหน้าไม่ได้แตกต่างอะไรงั้นส่องกระจกดูหน้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ตาอยากให้ตาโตแต่ตามีตาสองชั้นอยู่แล้วตาสองชั้นมากก็ไม่ชอบงั้นก็ดึง
แต่มันสวย ครับ
Endotine แล้วกันเจาะสี่จุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่องกล้องดึงดึงหน้าผากนิดนึงมันจะได้ตาโต แค่นั้นเองค่ะ
อืม
อ่ะคุณหมอก็ถามอ่ะเมื่อกี้บอกจะออกจากวงการจริงเหรออีกแค่
หอมก็เฟดมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
นี่คือเพจตั้งใจตั้งใจทำงานเพจออกจากวงการ
เขาบอกแล้วทำไม
ก็เชื่อหมอดู
บันเทิง
ก็ไม่ได้มีไม่ ไม่ได้มีออกรายการหรือออกอะไรแล้วนะยังยังเก็บรายการไว้เฉพาะเป็นรายการที่เราเป็นพิธีกรประจำ
เออ
Take Me Out มีรายการใหม่ขึ้นหอมกับหอย แล้วก็ละครของเชนคือละครเนี่ยว่าจะไม่รับแต่เชนติดต่อมาให้เล่นกับเคอรี่
โอ้
ก็เลยอยากเล่น
ฝืนนะฝืนบทท้าทายท้าทาย
มันมันท้าทาย ว่าเอ๊ะเขาเล่นยังไงนะ
อ่า
การเป็นเอ่อเคอรี่เล่นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าขอดูรายชื่อหน่อยมีใครบ้าง
อ่ามีใครบ้าง
เคอรี่มีใครบ้าง
มีใครบ้างคะ
แพทณปภา ตีชา
โอเค
ใบเฟิร์น
อ่า
ใบเฟิร์นพิมชนก
พี่ อ๋อ
เราก็เออเราเกรดเดียวกับใบเฟิร์น
อ่า อ่าและแขกและแขกและแขกที่จะมาร่วมงานด้วยหมายถึงครับหนุ่มๆมีใครบ้าง
เต๋าสมชาย
เออ
อ่าก็เล่นเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่โคโดนุบเหรอ
แล้วก็เราไปถ่ายสถานที่อาบอบนวดจริงๆใช่ป่ะ คือทุกคนก็แต่งตัวแหละในอาชีพในนัก
อ่า
character ตีชาเดินไปห้องน้ำซึ่งเขาก็เปิดทำการนะแล้วก็มีคนมาถามตีชาว่าหนูเบอร์อะไรอ่ะลูก
อ่า แสดงว่าที่พูดมาคือทุกคนตีบทตี
เหมือน โอ้โหตีบทแตก
อ่า
อาจารย์นี่คือผลงานทิ้ง
แต่งตัวปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
พี่หอมครับขออนุญาตถามอันนี้คือผลงานทิ้งทวนไหมหรือว่า
ค่ะ
เออเหมือนว่าเราจะไม่ทำแล้ว
หอมหอมว่าไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ที่หอมเก็บไว้อะมันเป็นงานที่เรารู้สึกอยากทำมากกว่าค่ะ
เออไม่เสียดายใช่ไหม
ว่าว่าเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้ามีอะไรที่มันติดต่อแล้วมันน่าสนใจ
ก็ยัง
ก็ก็ก็อยากลอง
อืม
แต่ก็แสดงว่างานละครเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วจะต่อจากนี้
ถ้าไม่มีค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแต่ว่าเออมีละครต่างประเทศติดต่อมา
อืม
อ่ะหอมว่าอันนี้มันท้าทาย
อ๋ออันไหนที่ท้าทายก็จะรับแต่ว่า
ใช่ก็ก็
รับแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ขอขอดูไปเรื่อยๆว่าเออ contact มันตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
เป็นดาราสาวสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นดาราสาวสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นดาราชายเหรอคะ
โอ้โห
แต่ยังไม่เกษียณใช่ไหมยังไม่เกษียณใช่ไหม
ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ยังไม่กันสิ
ยังค่ะยังก็ ยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ธุรกิจมันดีหอมคิดว่าหอมโฟกัสทำธุรกิจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
โอเคครีมยังสั่งได้อยู่เนอะ
เป้าหมายเรายังอยากได้เงินร้อยล้านอยู่ฉะนั้นหอมก็แค่เดินตามบันไดที่วางไว้ว่าบันไดไหนที่มันจะทำให้หอมหาเงินก้อนนี้ได้
เลิศเกิน
เรายังได้สับกันอยู่เนอะ
อะไรคะ
เรายังได้สับกันอยู่เนอะ
กับพี่ๆสื่อทุกคนนะคะไม่มีปฏิเสธ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบก็คือวิ่งหนีเลย
อ่า โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ